สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการตีแตกกฎหมายอีกครั้งนะครับ สำหรับกฎหมายที่เราจะมาตีแตกกันในวันนี้จะเกี่ยวข้องกับข่าวของเด็กสาวอายุ 17 ที่มีการชิงทรัพย์ร้านทองในช่วงเวลาที่ผ่านมา
มีคนร้ายใช้มีดบุกเดี่ยวไปจี้ชิงทองร้านทองภายในห้างสรรพสินค้าย่านรัตนาธิเบศร์อันนี้คือภาพจากกล้องวงจรปิด
ค่ะ อืม
ไฮไลท์แรกคือคนร้ายเป็นผู้หญิงและอายุเพิ่ง 17เป็นผู้หญิงอายุ
ฮะ
17 บุกเดี่ยวไปก่อเหตุ
เป็นเยาวชน
ไฮไลท์ที่ 2 คือได้ทองไปตั้ง30 บาทน้ำหนัก30 บาทนะคะ
โอ้
ไฮไลท์ที่ 3 คือมีพลเมืองดีอยู่ในห้างเห็นเหตุการณ์คนร้ายกำลังวิ่งหนียื่นขาไปขัดคนร้ายล้มจับตัวได้
นี่เหมือนในหนังเลยนะ
นี่ค่ะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
โดยวันนี้เราจะมาพูดถึงการดำเนินคดีในศาลเยาวชนและครอบครัวกัน วันนี้นะครับเราก็มีทนายความผู้ทรงคุณวุฒิมาร่วมรายการกับเราสองท่าน คือท่านทนายความปราโมทคริสธรรมคุณากร และท่านทนายความมยุรีน่วมเจริญ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ท่านทนายความปราโมทคริสครับคือตามที่ผมได้เกริ่นไปตอนต้นนะครับ
ครับ
ก็คือว่าช่วงนี้นี่มีข่าวเกี่ยวกับเรื่องเด็กสาวอายุ
ครับ
17 ที่ชิงทรัพย์ร้านทอง ผมเชื่อว่าผู้ชมทุกท่านเนี่ยคงจะอยากทราบว่า
ครับ
แล้วการดำเนินคดีหลังจากนี้เนี่ยจะเป็นการดำเนินคดียังไงกับเด็กคนนี้บ้างครับ
ครับ ครับครับสวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับที่ฟังอยู่ทางบ้านนะครับ กรณีที่เกิดขึ้นกับเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนะครับอายุประมาณ17ปีใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ตามกฎหมายถือว่าท่านเป็นผู้เยาว์นะฮะเป็นผู้เยาว์ ในการดำเนินกระบวนพิจารณาต่างๆเนี่ย ก็จะต้องดำเนินคดีในศาลเยาวชนและครอบครัวนะครับ
ครับ
ตามพระราชบัญญัติศาลเยาวชนและครอบครัวและวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัว
ครับ
2553 และก็แก้ไขเพิ่มเติมนะครับซึ่งเรื่องดังกล่าวเป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนต่อสังคมไทยอย่างมากนะครับว่า ทำไมเด็กหรือเยาวชนนะครับได้ไปก่อเหตุชิงทรัพย์นะครับเพื่อเอาทองมาเป็นของตนเองโดยที่ไม่มีใครนึกคิดว่าคนที่ก่อเหตุเป็นเพียงเยาวชนซึ่งมีอายุเพียง 17 ปีนะครับซึ่งโดยหลักกฎหมายนะครับคำว่าเด็กเนี่ยมีอายุตั้งแต่
ครับ
10 ปีขึ้นไปแต่ไม่เกิน 15 ปีนะครับและเยาวชนเนี่ยต้องมีอายุ 15 ปีขึ้นไปแต่ไม่ถึง 18 ปีนะครับฉะนั้นเด็กผู้หญิงคนนี้ก็ถือว่าเป็นเยาวชน
ครับ
เมื่อกระทำความผิดทางอาญานะครับพนักงานสอบสวนหรือตำรวจที่จับกุมเนี่ย จะต้องดำเนินการส่งพนักงานสอบสวนนะครับเมื่อเด็กหรือผู้เยาว์คนนี้ไปถึงที่ทำการของพนักงานสอบสวนแล้วเนี่ย พนักงานสอบสวนจะต้องดำเนินการนะครับ ส่งไปที่ศาล เพื่อทำการตรวจจับเขาเรียกนะครับทำการตรวจจับเพื่อให้ศาลไต่สวนว่าการจับกุมในชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งถ้าเป็นคดีผู้ใหญ่ คำว่าคดีผู้ใหญ่ก็คือคนที่กระทำความผิดอาญา แล้วก็มีอายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปเกิน 18 ปีไปเพียงวันเดียวก็ต้องขึ้นศาลผู้ใหญ่ กระบวนการในการดำเนินคดีมันจะแบบว่าเป็นไปในส่วนของคดีที่ขึ้นต่อศาลยุติธรรมทางอาญานะครับ
ครับ
แต่ในส่วนของเด็กที่จะขึ้นต่อศาลเยาวชนและครอบครัวซึ่ง มาตรการต่างๆเกี่ยวกับการที่จะกระทำต่อเด็กเนี่ยจะต้องเป็นการบำบัดฟื้นฟูหรือแก้ไขเด็กนะครับไม่ใช่เป็นมาตรการในการลงโทษจำคุกนะฮะ
ครับ
เพราะถือว่าเด็กเนี่ยยังเป็นผู้ที่บอบบาง และก็ความสามารถต่างๆยังไม่บรรลุนิติภาวะ
ครับ
การกระทำต่างๆอาจจะผิดพลาดได้อาจจะพลั้งเผลอได้และในอนาคตเนี่ย เขาก็อาจจะเป็นบุคคลที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติทำความดีความชอบให้กับสังคมได้ถ้าหากว่าเราให้โอกาสหรือว่าให้เขาได้กลับเนื้อกลับตัวกลับใจ
ครับ
โดยในการจับกุมหรือในการอะไรต่างๆนะครับห้ามใส่กุญแจมือ
ครับ
นะครับห้ามบังคับขู่เข็น
ครับ
นะครับและต้องให้สิทธิ์เขาตามสิทธิมนุษยชน
ครับ
นะครับเพราะว่าเด็กเยาวชนเนี่ยถือว่าเป็นกลุ่มที่เปราะบาง
ครับ
และก็จำเป็นจะต้องดูแลจำเป็นที่จะต้องแบบว่าหาทางเยียวยาบำบัดฟื้นฟูแก้ไขเพื่อให้เขากลับตัวเป็นคนดีนะฮะ
ก็คือโดยหลักการแล้วก็คือในการดำเนินคดีของศาลเยาวชนและครอบครัวเนี่ยจะไม่ได้มีการลงโทษทางอาญา
ครับ
100% แต่ว่าจะเป็นการลงโทษเพื่อบำบัดและแก้ไขฟื้นฟูเยาวชน
ใช่ ถูกต้องถูกต้องครับ
ตรงนี้แล้วในขั้นตอนของหลังจากการตรวจจับแล้วนะครับแล้วจะมีใครบ้างครับที่จะต้องเข้าร่วมในการ
ครับครับ ในการตรวจจับนะ เมื่อพนักงานสอบสวนเนี่ย
ครับ
ให้ผู้ปกครองนำเยาวชน
ครับ
นะครับหรือผู้เยาว์เนี่ยมาที่ศาลเนี่ยศาลจะต้องแต่งตั้งที่ปรึกษากฎหมายนะครับ
ครับ
มาร่วมในการตรวจจับด้วยว่าการตรวจจับชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ถ้าหากว่าไม่มีที่ปรึกษากฎหมาย ถือว่าการตรวจจับหรือการสอบสวนการพิจารณาต่างๆเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมาย
เมื่อสักครู่มีการพูดถึงที่ปรึกษากฎหมายครับแล้วที่ปรึกษากฎหมายกับทนายความต่างกันยังไงล่ะครับท่านมายุรี
ที่ปรึกษากฎหมายเนี่ยต้องเป็นทนายความมาก่อน แล้วก็มาเข้าอบรมต่อศาลเยาวชนและครอบครัวกลาง อบรมเพื่อได้รับใบอนุญาตอีกใบหนึ่ง แล้วได้รับแต่งตั้งจากศาลเยาวชนและครอบครัวกลางให้เป็นที่ปรึกษา ถ้าใครไม่ได้รับอนุญาตให้เป็นที่ปรึกษาก็ไม่สามารถที่จะเข้าสอบสวนคดีเยาวชนให้ถูกต้องตามกฎหมายได้
แปลว่าถ้าเกิดเป็นทนายความแต่ว่าไม่ได้เป็นที่ปรึกษากฎหมายเนี่ยก็ไม่สามารถเข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
คือเข้ามามีส่วนร่วมได้แต่ว่าถือว่าการ
ไม่ชอบ
สอบสวนไม่ชอบใช้เป็นพยานหลักฐานได้แต่ถือว่าไม่ชอบ
แล้วตามกฎหมายแล้วต้องมีบุคคลอื่นมาร่วมในการสอบสวนอีกไหมครับ
นะครับ ก็มีพนักงานสอบสวนนะครับแล้วก็ที่ปรึกษากฎหมายแล้วก็ผู้ปกครองของเด็กหรือบุคคลที่ดูแลเด็กเช่นองค์กรที่ดูแลเด็กคนนี้ต้องมาก็ต้องมาด้วย
ครับ เราจะต้องมีใครเข้าร่วมการสอบสวนด้วยอีกไหมครับ
ก็มีบุคคลภายนอกที่ผู้เยาว์เขาเรียกเข้ามาที่เป็นที่ไว้วางใจ
ครับ ครับ
แล้วก็มีนักสังคมสงเคราะห์นักจิตวิทยา
ครับ
ในกรณีที่เป็นผู้เยาว์อยู่เนี่ยนะคะ
ถ้าเกิดว่ามีอยู่ในชั้นสอบสวนจะทำให้การสอบสวนชอบด้วยกฎหมายถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับ
ท่านปอคิดครับแล้วในกรณีการดำเนินกระบวนพิจารณาในชั้นศาลเนี่ยครับจะต้องมีใครเข้าร่วมบ้างครับ
ครับ ครับครับคือก็ก่อนที่จะอัยการจะส่งฟ้องนะฮะ ก็เมื่อตรวจจับแล้วเนี่ยจะต้องยื่นฟ้องภายใน30วัน
ครับ
นะครับ ต้องยื่นฟ้องภายใน30วัน ถ้าหากว่า30วันไม่สามารถยื่นฟ้องได้ก็ต้องขอขยายระยะเวลายื่นฟ้องนะครับ
ครับ
เมื่อเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของศาลเนี่ยนะก็มีศาลนะครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นคดีอาญาเนี่ยท่านก็จะมาในองค์คณะท่านเดียวนะท่านเดียว แต่จริงๆแล้วองค์คณะมีอยู่2ท่านนะครับถ้าเป็นคดีที่มันรุนแรงหน่อยเนี่ยก็อาจจะมีพวกสาสมทบเข้ามาด้วยนะ
ครับ ครับ
ทีนี้โดยหลักของการพิจารณาคดีในศาลคดีเยาวชนแล้วเนี่ยเกี่ยวกับคดีอาญาของเด็กเนี่ย
ครับ
ศาลจะมุ่งในการที่จะให้เด็กเนี่ยกลับตัวเป็นคนดี
ครับ
นะมุ่งที่จะแบบว่าให้เด็กเนี่ยคล้ายๆกับว่าเข้าใจสภาพว่าที่ตัวเองทำลงไปเนี่ยอาจจะเป็นการ หลงผิดหรือเป็นการที่กระทำลงไปเพราะว่าไม่ได้คาดคิดว่าจะมีความเสียหายร้ายแรงอย่างนี้นะ
ครับ
โดยไม่ได้มุ่งหวังที่จะให้เด็กๆถูกจำคุกทางอาญานะซึ่งเป็นการแลกเปลี่ยนพูดคุยถามเด็กว่าไปทำอะไรยังไงพวกนี้นะต้องเอาตัวเด็กเป็นประธาน
ครับ
นะเป็นหลักเพื่อที่จะให้เขาเนี่ยสามารถที่จะแบบว่า ปรับตัวแล้วก็กลับตัวเป็นคนดีได้ในอนาคต แล้วก็ส่วนสำคัญก็คือศาลจะต้องพูดคุยกับผู้เสียหายว่ารับได้ไหม เด็กเนี่ยเขารับสารภาพผู้ปกครองยินดีที่จะชดใช้ค่าเสียหายให้อย่างเงี้ยรับได้ไหมถ้ารับได้เนี่ยศาลก็จะดำเนินการไปตามกระบวนการนะครับแต่ว่าไม่มีโทษจำคุกนะครับอาจจะตักเตือนแล้วก็ให้
ครับ อ๋อ คุมความประพฤติอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ทำ ใช่ครับแล้วก็บันทึกไว้นะแล้วก็ปล่อยเด็กไป
อ๋อ ท่านปราโมทคริสครับแล้วการ
ครับ
พิจารณาคดีในศาลเยาวชนกับศาลธรรมดานี่ต่างกันยังไงเหรอครับ
การพิจารณาคดีในศาลเยาวชนและครอบครัวกับศาลยุติธรรมในคดีอาญาธรรมดานะครับ
ครับ
มันจะแตกต่างกันมากเพราะว่าคดีเยาวชนเนี่ยจะเป็นคดีที่เป็นคดีพิเศษที่จะต้องซอฟที่จะต้องแบบว่าคำนึงถึงผู้เยาว์เป็นหลัก
ครับ
นะฮะ คำนึงถึงเยาวชนเป็นหลักแต่ศาลธรรมดาเนี่ยศาลก็สามารถที่จะดำเนินคดีได้จับกุมกักขังควบคุมตัวได้แต่ในศาลคดีเยาวชนและครอบครัวเนี่ยไม่สามารถที่จะจับกุมคุมขังเยาวชนได้นะครับแล้วก็จะต้องใช้วาจาที่สุภาพ พูดจาหวานล้อมด้วยความอารมณ์อร่วย
ครับ
นะครับลักษณะนี้นะในศาลเยาวชนและครอบครัวเมื่อเยาวชนโดนกล่าวหาว่ากระทำความผิดอาญาแล้วเนี่ย จะต้องส่งตัวภายใน 24 ชั่วโมง
ครับ
นับจากที่เยาวชนไปที่พนักงานสอบสวนนะครับ
ครับ
แต่ในศาลปกตินะครับ ไม่มีมาตรการนี้เพราะถือว่าบุคคลปกติเนี่ยหรือว่ามีความสามารถเต็มบริบูรณ์หรือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยกระทำความผิดอาญาแล้วเขาจะต้องดำเนินคดีในส่วนของผู้ใหญ่
ครับ
โดยไม่มีมาตรการตรวจสอบว่าการจับกุมชอบด้วยกฎหมายอะไรหรือไม่เนี่ยให้เขาไปต่อสู้คดีเองในทางอาญาของศาลยุติธรรมนะฮะ
อันนี้ก็คือเป็นมาตรการที่เป็นพิเศษของกรณีศาลเยาวชนใช่ไหมครับแล้วมีมาตรการก่อนฟ้องอย่างอื่นอีกไหมครับในกรณีนี้
เป็นพิเศษของ ใช่ครับใช่ครับ มาตรการก่อนฟ้องในคดีเกี่ยวกับการดำเนินคดีเยาวชนก็เป็นไปตามพระราชบัญญัติวิธีพิจารณาคดีเยาวชนและครอบครัวนะครับมาตรา 86 ซึ่งถ้าหากว่าคดีเยาวชนคนนั้นนะครับไม่เคยมีโทษจำคุกมาก่อนหรือเป็นโทษที่หรือเคยรับโทษจำคุกเกี่ยวกับเรื่องของกระทำโดยการประมาทนะครับหรือละหุโทษอย่างเงี้ยนะฮะถ้าปรากฏว่าเยาวชนนะเป็นรู้สำนึกในการกระทำความผิดนะครับ และเมื่อคำนึงถึงอายุคำนึงถึงความประพฤติสติปัญญาเหล่านี้นะฮะ และการศึกษาสภาพร่างกายสภาพจิต อาชีพนะครับหากผู้อำนวยการสถานพินิจเห็นว่าเด็กหรือเยาวชน อาจกลับตนเป็นคนดีได้ โดยไม่ต้องฟ้องนะครับก็ให้จัดทำแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูเด็กหรือเยาวชน หรือหากจำเป็นเพื่อประโยชน์แก่การคุ้มครองเด็กก็อาจจะกำหนดให้บิดามารดาผู้ปกครองหรือผู้แทนองค์กรที่เด็กอาศัยอยู่นะครับปฏิบัติตามด้วยนะครับเพื่อที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเด็กและเยาวชนเป็นการบรรเทาทดแทน หรือชดเชยความเสียหายแก่ผู้เสียหาย เพื่อให้เกิดความปลอดภัยแก่ชุมชนและสังคมครับอันนี้นะฮะทีนี้การทำแผนแก้ไขฟื้นฟูดังกล่าวเนี่ย ต้องได้รับความยินยอมจากเด็กหรือเยาวชน และผู้เสียหายด้วยนะครับหากคดีนั้นเป็นคดีที่มีผู้เสียหายนะครับ
อันนี้นี่คือเป็นสิ่งที่กำหนดเอาไว้ในตัวกฎหมายเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับมันจัดไว้ในกฎหมายที่พิจารณาเกี่ยวกับคดีเด็กและเยาวชนโดยเฉพาะเลยนะครับอันนี้นะครับเป็นกระบวนการมาตรการก่อนการฟ้องคดีตามมาตรา
ครับ
86 นะครับ
ครับแล้วหลังจากที่มีการฟ้องคดีไปแล้วเนี่ยครับมีการดำเนินมาตรการยังไงบ้างครับ
กระบวนการในระหว่างการพิจารณาคดีนะครับ
ครับ
ก็จะต้องดำเนินการตามมาตรา 90 นะครับพระราชบัญญัติพิจารณาคดีศาลเยาวชนและครอบครัวนะฮะโดยเมื่อมีการฟ้องคดีเด็กและเยาวชนเนี่ยในคดีนั้นมีอัตราโทษนะครับไม่เกิน
ครับ
20 ปีนะครับและเด็กนั้นไม่เคยได้รับโทษจำคุกถึงที่สุด นะนอกจากว่าเป็นโทษเกี่ยวกับประมาทหรือละหุโทษอย่างเงี้ยนะก่อนมีคำพิพากษาเนี่ยนะถ้าว่าเด็กหรือเยาวชนสำนึกในการกระทำความผิดนะครับผู้เสียหายยินยอมโจทก์ไม่คัดค้านเนี่ยนะฮะเมื่อข้อเท็จจริงปรากฏพฤติกรรมแห่งคดีว่าไม่เป็นภัยร้ายแรงต่อสังคมอย่างเงี้ยนะฮะ ศาลเห็นว่าเด็กหรือเยาวชนอาจกลับตัวเป็นคนดีได้ และผู้เสียหายได้รับการเยียวยาตามสมควรแล้วเนี่ย ให้ศาลมีคำสั่งให้ผู้อำนวยการสถานพินิจหรือบุคคลที่ศาลเห็นสมควรให้จัดการให้มีการดำเนินการเพื่อจัดทำแผนแก้ไขบำบัดฟื้นฟูนะครับ
ครับ
โดยมีเงื่อนไขให้เด็กหรือเยาวชนบิดามารดาผู้ปกครอง บุคคลหรือองค์กรที่เด็กหรือเยาวชนอาศัยอยู่ต้องปฏิบัติตามแนวทางนี้ด้วยและเสนอต่อศาลเพื่อพิจารณาภายใน30วันนับจากวันที่ศาลมีคำสั่งนะอันนี้ก็เป็นมาตรการระหว่างพิจารณานะครับเมื่อเข้าเงื่อนไขอันนี้นะครับ ศาลก็จะมีคำสั่งจำหน่ายคดีชั่วคราวแต่ถ้าหากว่าศาลไม่เห็นชอบว่ามาตรการเหล่านี้เด็กไม่สามารถที่จะทำได้นะศาลก็อาจจะให้ดำเนินกระบวนการพิจารณาต่อไป นะ
ก็คือกระบวนการพิจารณาทั้งหมดจะเน้นไปที่การให้เด็กมีการสำนึกผิด
ถูกต้องเป็นการบำบัดฟื้นฟูแก้ไขเด็กนะให้มีแบบว่า มีนิสัยใจคอที่ดีขึ้นนะพูดง่ายๆอย่างเงี้ยเป็นการอย่างเงี้ยลักษณะนั้นนะครับ
ครับ
ไม่ได้มุ่งที่จะลงโทษทางอาญา
ครับ
ลงโทษจำคุกหรืออะไรพวกนี้นะครับหรือเอาเด็กไปควบคุมอย่างนี้ ไม่ได้มุ่งตรงนั้นนะครับ
วันนี้นะครับก็เชื่อว่าผู้ชมคงพอจะเห็นภาพแล้วว่าการดำเนินกระบวนพิจารณาในศาลเยาวชนเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างต้องขอขอบคุณท่านวิทยากรทั้งสองท่านที่มาร่วมกับเรานะครับขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
นะครับ
ถ้าชอบรายการตีแตกกฎหมายของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ